In my own eyes, I saw a light shining so bright. In my own heart, I had a feeling that made me cry. In my own fears, I had a message.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ IT Channel นะครับ รายการ ไอ ที ของคน ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมคือส่วนหนึ่งของรายการของเรานะครับ อย่าลืมนะครับมีข้อความใดนะครับที่อยากจะสอบถามผมหรืออาจารย์เจนะครับ สามารถส่งมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ นะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ โดยพิมพ์ ไอ ที แล้วเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความที่ท่านต้องการ หรือไปที่อีเมล address นะครับที่ ไอ ที channel at hotmail dot com นะครับ แล้วก็ส่งมาหาเราได้เลยนะครับ ในส่วนของข้อความที่ยาวๆจะเป็นข้อมูลสอบถามเรื่องคอมพิวเตอร์ ชิปตัวไหนทำอย่างไรนะครับ กับอาจารย์เจก็เข้ามาสอบถามกันได้ วันนี้นะครับทางรายการเราได้มีการพัฒนาในส่วนของรายการขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าใครได้ชมเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราจะมีช่วงใหม่นะครับ ชื่อชื่อช่วงว่า Trip ไอ ที นะฮะ และวันนี้นะครับเราก็มีช่วงน้องใหม่ล่าสุดนะครับ เรียกว่าสวัสดีไซเบอร์นะครับ เป็นช่วงของการที่ผมนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปท่องเว็บต่างๆนะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บลิงก์นะครับ หรือว่าเว็บต่างๆที่ท่านผู้ชมยังไม่เคยเข้า แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่แปลกๆใหม่ๆนะครับ ผมจะนำเข้ามาสู่ในช่วงสวัสดีไซเบอร์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน แล้ววันนี้นะครับผมมีข้อมูลข่าวสารในช่วงข่าวนะครับ ช่วงแรกของรายการเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมนำเรื่องราวอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ ครับเมื่อกี้เรานำเสนอ ที ซี แอล ไปแล้วนะครับ วันนี้เราเสนอค่ายเอเชียเอเชียกันหน่อยเนาะครับผมตัวนี้เป็น Maxon นะครับรุ่น เอ็ม แปดร้อย Maxon รุ่นนี้เป็นอะไรครับ เป็นมัลติมีเดียพกพานั่นเองนะครับ คือทุกอย่างรวมกันนะครับ ด้วยเครื่องตัวนี้ตัวเดียว ทำอะไรได้บ้างครับ ตัวนี้นะครับมีถ่ายวิดีโอได้นะครับ มีวิทยุนะครับ อ่าน อีบุ๊กได้หมายความว่าสามารถอ่านหนังสือนะครับ ผ่านเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับ รองรับไฟล์ต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ วี ไอ นะครับ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี จี นะครับ แล้วก็หน้าจอนี่มโหฬารเลยทีเดียวนะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบคูณสองร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล จอเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาดถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้าน สีทีเดียว ความจำในตัวเครื่องนะครับ มีให้สองแบบขนาด สามสิบถึงสี่สิบ จิกะไบต์ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกนะครับ ถ้าท่านใดนะครับชอบอะไรที่เป็น High Technology นะครับ มีมัลติมีเดียพกพาแบบนี้นะครับ ลองเลือกดูนะครับ ราคาไม่แพงครับผมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับ อย่าลืมนะครับสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับเข้ามาในรายการได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับ หรือทางอีเมล address นะครับ ที่ ไอ ที channel at hotmail dot com นะครับ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เองนะครับ วันนี้นะครับช่วง Test Mobile นะครับ เราก็จะนำท่านผู้ชมนะครับ มารู้กับรู้จักนะครับกับโนเกียรุ่น เอ็น เจ็ดสาม แหมกำลังฮอตฮิตในขณะนี้เลยนะครับ ตัว เอ็น เจ็ดสาม นี่นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสีของตัวเครื่องนะครับ ผมว่าคลาสสิกทีเดียวนะครับ คือใช้สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ไม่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 เข้มมากนะครับ สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีออกครีมนะครับ ออกเป็นเอ่อ earth tone นะครับ ก็ ดูออกแล้วคลาสสิกนะครับ จะใช้ตัวผมว่าตัวนี้จะใช้แล้วรู้สึกว่าจะใช้ได้นานนะครับ เพราะว่าตัวสีเนี่ยทำให้เราไม่เบื่อง่ายนะครับ ไม่ไม่เหมือนกับที่อะไรออกเป็นมิเลเนียมนะครับ คือออกสีบรอนซ์บรอนซ์อะไรพวกนี้ พวกนี้จะรู้สึกที่จะเบื่อง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นออกสีเบลดเบจอย่างเงี้ย จะทำให้เรารู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยไม่เบื่อกับตัวเครื่องนะครับ จุดเด่นของเครื่องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ตัวกล้องนะครับที่ สามจุดสอง ล้านพิกเซล สามจุดสอง ล้านไม่พอนะครับ มีแฟลชในตัวด้วยนะครับ รวมถึงเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นระบบ Symbian นะครับ เวอร์ชันหกสิบ มี เอฟ เอ็ม นะครับ Virtual Radio นะครับ คือสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ จะล็อกคลื่นในระบบ เอฟ เอ็ม ในปกตินะครับ เราไปที่ไหนแล้วก็สามารถตรงนี้ได้ หรือว่า Virtual Radio นะครับ ผ่าน จี พี ไอ เอส ก็ได้เช่นกันนะครับ จอมีขนาดใหญ่ถึง สองจุดสี่ นิ้วทีเดียว โอ้โห ใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าจอถ้าถ้าตัวจอนะครับ เกิน สอง นิ้วนี่ผมถือว่าใหญ่มากทีเดียวนะครับ ตัวนี้ถึง สองจุดสี่ นิ้ว ระบบด้านหน้านะครับ ในตัวกล้องนะครับ เป็น วี จี เอ นะครับ มีระบบปรับแสงนะครับ มีรูนะครับ ที่เป็นระบบเช็คในเรื่องของแสงด้วย ด้านบนนะครับของตัวเครื่องในใกล้ๆกับปุ่มปิดเปิดนะครับ จะมีเป็นลำโพงนะครับ อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ลักษณะของมันเนี่ยอยู่สองข้างเลยนะครับของปุ่มปิดเปิด ตัวนี้เสียงจะเพราะมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามาดูกันที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ จะมีจอยสติ๊กนะครับ ห้าทิศทาง แหมและแล้วก็หมดเวลากันอีกแล้วนะครับ แหมวันนี้ก็ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับ ว่าเวลาจะผ่านไปรวดเร็วอะไรเยี่ยงนี้นะครับ สุดท้ายของสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้นะครับผมก็มีคำถามมาฝากท่านผู้ชมนะครับ คำถามวันนี้ก็คือว่าช่วงที่แล้วจำได้ไหมครับที่ผมพูดผมช่วงใหม่ของรายการของเรานะครับ ชื่อช่วงอะไรนะครับ ชื่อช่วงอะไรนะครับ พิมพ์ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ ช่องทางเดียว ช่องทางเดียวนะครับ ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แปดเจ็ดเก้า หนึ่งสามสี่ห้า โดยพิมพ์ message นะครับ เข้ามาที่พิมพ์ ไอ ที เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับ ว่าช่วงที่ผมพูดเมื่อช่วงสักครู่เนี่ยนะครับ เป็นช่วงอะไรนะครับ ท่านใดนะครับที่สามารถตอบได้นะครับ ผมจะแรนดอมดูนะครับ แล้วก็มีของขวัญนะครับ เช็คของขวัญมูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ จากผู้สนับสนุนเนี่ยให้ท่านผู้ชมเลยนะครับจำนวนสองรางวัลนะครับ แล้ววันนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ สภาพเศรษฐกิจนะครับ สภาพการเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ผมทางรายการก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าติดตามชม IT Channel รายการ ไอ ที ของคน ไอ ที นะครับ แล้ววันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ